รายงานผลการดำเนินโครงการโครงงานคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนชุมชนส่องดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง
ชุมชนส่องดาวส่องดาวไพศาล
โรงเรียนชุมชนส่องดาว ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลส่องดาวหนึ่ง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนประชาบาลหนึ่ง โรงเรียนประชาบาลตำบลส่องดาว ไพศาลศิลปาคม และเป็นโรงเรียนชุมชนส่องดาวจนถึงปัจจุบัน
สถานการณ์เสี่ยงปัญหาด้านคุณธรรมของนักเรียน ปัญหาเสี่ยงเกิดจากโรงเรียนชุมชนส่องดาว อยู่ในเขตชุมชนที่ครอบครัวส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ฐานะทางครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่ยากจน ผู้ปกครองส่วนหนึ่งมีการอพยพไปทำงานที่ต่างจังหวัด นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายที่ดูแลบุตรหลานแบบตามใจ ทำให้พฤติกรรมของนักเรียนขาดความอบอุ่นจากครอบครัว ขาดระเบียบวินัย ขาดความรับผิดชอบ ติดสื่อเทคโนโลยี ทำให้ตื่นสาย มาโรงเรียนสาย ไม่ตรงต่อเวลา ขาดความรับผิดชอบ ส่งผลให้การเรียนตกต่ำ โรงเรียนชุมชนส่องดาว มีนักเรียนจำนวน แปดสิบแปด คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยการกำกับดูแลของนางสาวกิชพันธ์ ศรีทิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนส่องดาว ผู้รับผิดชอบโครงการ ได้แก่ นางสาวศิริวรรณ ไชยมาศ และนางสาวฝนทิพย์ ยิ้มกระจ่าง ผู้ช่วยจัดทำ วี ที อาร์ ได้แก่ นายกิตติทัศน์ เทียมราช โรงเรียนมีการดำเนินการตามตัวชี้วัด สิบหก ข้อ ดังนี้
หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว สอง โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ตามเกณฑ์ระดับ สาม ดาว สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โดยมีรายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง โดยมี สอง ข้อดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมของผู้บริหารในการบริหารงานเรื่อง การบริหารแบบมีส่วนร่วมโมเดล สอง มีนวัตกรรมของครูผู้สอนเรื่องถุงนมสร้างสรรค์แบ่งปันความสุข ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรมสพฐและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่นแผ่นพับ วารสาร หนังสืออื่นๆ มีการนำเสนอโครงงานคุณธรรมผ่านแผ่นพับ สื่อประชาสัมพันธ์ และมีการจัดกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านจดหมายข่าวของโรงเรียน เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง แบบบันทึกข้อตกลงระหว่างโรงเรียนชุมชนส่องดาว กับโรงเรียนหนองใสพรเจริญวิทยา และโรงเรียนอุดมสังวรวิทยา สอง มีการเผยแพร่นวัตกรรมโรงเรียนคุณธรรมที่ห้องประชุมโรงเรียนอุดมสังวรวิทยา แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โรงเรียนชุมชนส่องดาวมีการอบรมนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนมีการดำเนินโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนในทุกระดับชั้นและทุกห้องเรียน เพื่อให้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียน และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนอื่นและบุคลากรภายนอกได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐนักเรียนมีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมเป็นผู้นำในการเข้าแถวเคารพธงชาติ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับโรงเรียนในเรื่องความซื่อสัตย์ ความมีระเบียบวินัย และกิจกรรมการทำความดีต่างๆ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ชั้นป หนึ่งถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สกลนครเขตสอง สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับศูนย์ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูมีการจัดนิทรรศการเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูเข้าร่วมประกวดผลงานครูดีในดวงใจระดับศูนย์การศึกษาที่ สิบเอ็ด ครูได้รับการคัดเลือก สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครุชน ครุธรรม ระดับเขตพื้นที่ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง สิบสาม ครูมีการสร้างภาคีเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม สิบห้า กลุ่มชุมชนชมรมนักเรียนปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน บุคลากรทุกคนในโรงเรียนร่วมกันทำงานด้วยความเข้าใจมีเป้าหมายร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆโดยการเชื่อมโยงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนโดยกิจกรรมโครงงานของนักเรียนจัดตั้งตามความสนใจมีดังนี้ หนึ่ง ชุมนุมจิตอาสา สอง ศิลปะสร้างสมาธิ สาม เล่านิทานให้น้องฟัง สี่ สวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ ห้า ทุ้มโนมสร้างสรรค์แบ่งปันความสุข สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนสองดาว ซึ่งเน้นคุณธรรมเป้าหมายห้าด้าน ส่งผลให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ นักเรียนมีระเบียบวินัย นักเรียนมีความซื่อสัตย์ นักเรียนมีความพอเพียง นักเรียนมีคุณธรรม นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และนักเรียนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม